พระราชวังและวังในประเทศไทย พระราชวัง การสร้างบ้านสร้างเมืองของไทยนับแต่โบราณมา เมื่อเลือกภูมิสถานที่ตั้งมั่นคงเหมาะสมได้แล้ว ย่อมต้องมีการสถาปนาพระราชนิเวศมณเฑียรสถาน เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ เพื่อแสดงออกซึ่งพระบรมเดชานุภาพ และพระบรมราชอิสริยยศให้เป็นที่ปรากฏ ในฐานะพระประมุขของชาติ ดังมีคำเรียกเป็นที่รับรู้กันสืบมาว่า พระราชวัง วัง และในภายหลังเรียกว่า พระบรมมหาราชวัง ตามโบราณราชประเพณีนั้น พระราชวังคือศูนย์กลางการปกครองของพระราชอาณาจักร เพราะเป็นสถานที่ปฏิบัติราชการและประกอบพระราชพิธีสำคัญสำหรับแผ่นดิน รวมทั้งเป็นที่เสด็จออกรับแขกเมืองที่เข้ามาเจริญพระราชไมตรี พระราชวังในแต่ละสมัยจึงได้รับการสรรสร้างด้วยฝีมือช่างชั้นสูง ให้งดงามเป็นสีสง่าสำหรับพระนคร อีกทั้งเป็นการสืบทอดคติความเชื่อ วัฒนธรรม ประเพณีของราชสำนักไว้อย่างครบถ้วน มีองค์ประกอบที่แสดงถึงพระราชภารกิจและพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า เป็นต้นว่ามีการกำหนดเขตพระราชฐานเป็น3เขตคือ เขตพระราชฐานชั้นนอก เป็นสถานที่ตั้งหน่วยงานซึ่งเกี่ยวกับราชการที่ทรงกำกับดูแลใกล้ชิดพระเนตรพระกรรณ เช่นศาลาลูกขุนใน เขตพระราชฐานชั้นกลาง เป็นสถานที่เสด็จออกทรงว่าราชการ ประกอบการพระราชพิธีและรับแขกเมือง เช่นท้องพระโรง พระที่นั่ง และเขตพระราชฐานชั้นใน ได้แก่พระมหามณเฑียร พระที่นั่ง พระประหลัดซ้ายและพระประหลัดขวา พระตำหนักและเรือนหลวง เป็นที่ว่าราชการฝ่ายในและที่ประทับส่วนพระองค์ พร้อมด้วยพระมเหสีเทวี เจ้าจอม พระราชโอรส พระราชธิดา